ปัญหาที่พบบ่อยมากๆเลยสำหรับการทานโปรตีนเสริมก็คือหลายคนที่เขาทานโปรตีนเสริมไปแล้ว แต่ทำไมหุ่นยังไม่ดีสักทีนะครับ โอ้ผมบอกเลยครับว่าผมเองก็เคยเป็นในอดีตเหมือนกันนะครับ และหลักๆเลยครับก็คือเราขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทานโปรตีนที่เอามาเสริมด้วยนั่นเองนะครับ เพราะหลายคนได้รับโปรตีนในปริมาณที่ไม่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย ซึ่งขอยกตัวอย่างหลักๆมา สาม อย่างแล้วกันนะครับ คือ หนึ่ง บางคนเติมโปรตีนเสริมเข้ามา แต่ก็ยังไม่ถึง อย่างเช่นตัวผมเนี่ยอยู่สายฟิตหุ่น แล้วผมน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโล แล้วผมต้องทานโปรตีนให้ได้ สอง เท่าของน้ำหนักตัวก็เอา เจ็ดสิบ คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยเป็นกรัม คือผมต้องทานโปรตีนให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมในทุกๆวัน แต่สมมตินะผมทานโปรตีนจากอาหารหลักเนี่ยได้ หนึ่งร้อย กรัม เอาแล้วผมซื้อโปรตีนเสริมมาแล้วผมทานแค่หนึ่งเสิร์ฟและหนึ่งเสิร์ฟนั้นนะสมมตินะให้โปรตีนเพียง ยี่สิบ กรัม เอ้ารวมกันผมได้โปรตีน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมเลย แบบนี้ผลลัพธ์ในการปั้นหุ่นหรือหุ่นดีก็คงมีไม่ได้ กับสองเลยครับ บางคนกินโปรตีนเสริมเข้ามาแล้วมันได้รับเยอะเกินกว่าที่ร่างกายเราต้องการ บางคนแบบว่าโอ้โหกินหลายเสิร์ฟมากอย่างเงี้ยครับ เพราะคิดว่ายิ่งกินยิ่งดี ซึ่งไม่ใช่ พอเรากินโปรตีนเกินมันก็อ้วน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่าตับค่าไตมีปัญหาอะไรก็ว่ากันไป กับสามเลยครับก็คือเรากินโปรตีนเสริมมาแล้วเราไม่ได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ คือเราไม่ได้ออกกำลังกาย หรือต่อให้ทำก็คือทำแบบผิดๆ เพราะการออกกำลังกายที่จะช่วยในเรื่องของการกินโปรตีนเสริมคือ weight training เท่านั้นนะครับ เพราะหน้าที่หลักของการกินโปรตีนก็คือช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและดูแลระบบเผาผลาญ ถ้าเราออกกำลังกายให้ถูกถึงจะเห็นผลลัพธ์ ถ้ายังไงเรามาคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ